สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปหล่อพระวัดหนองตากยานะครับผม เมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมพศสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับผม
มงคลก็มีถือว่าเป็นลูกหลานหลวงปู่โต
พิธีเททองหล่อพระสามองค์เลยทีเดียว
กับ
พิธีเททองหล่อพระครั้งนี้ก็
ก็เททองก็จะเป็นหล่อพระนะครับหล่อพระก็มี
ได้ออกโรงทานอิ่มบุญอิ่มทองไปด้วยกันนะครับผมสาธุสาธ
เราจะหล่อพระประมาณ สิบสอง สิบสี่นาฬิกานะครับสิบสองโมง
ุชมร่วมกันครับ
สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับเป็นฤกษ์ของทางวัดที่ได้เอ่อ ให้พวกเราได้หล่อพระทำพิธีมงคลใหญ่ในวันนี้นะครับ
ที่ถวายประธานเทียนได้ขอให้ท่านไปที่โต๊ะจีน
คนละถุงนะครับคนละถุง
ที่ท่านเป็นเจ้าภาพ โต๊ะจีนนะเก็บมาเก็บ
เอ่อท่านใดไม่มานะครับต้องเสียใจด้วยนะครับต้องมารับด้วยตัวเอง
อาหารได้เลย กับพระพุทธเจ้าทุกรูปเลยจ้ะ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญ
ต้องมารับด้วยตัว
นั่งที่โต๊ะจีนขอให้ท่าน
สาธุชนทุกท่านครับ พิธีเททองหล่อพระครั้งนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ
กับนิมนต์พระพุทธเจ้าทุกรูปเลยจ้ะ นั่งที่โต๊ะจีนได้เลย
แล้วก็เสร็จลงด้วยความสมบูรณ์แบบ หล่อพระครั้งนี้สามองค์เลยทีเดียวนะครับผมหลวงปู่โต พรหมรังสีนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโต สามองค์นี้ก็ มีกิจกรรมลำบวงสรวงไปด้วยนะครับผม นางรำสวยๆมาลำบวงสรวงให้ได้ชมกัน อนุโมทนาสาธุร่วมกับนางรำด้วยนะครับเพื่อ เป็นสีสันลำแก้บนด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับผม ครับพี่พี่เพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับสำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับไทยขอล่ำลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอคำว่าสวัสดีมีชัยโชคดีมีสตังค์ใช้ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับล่ำลาไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ